ผม Akangee ครับ การเวนคืนกรมธรรม์ทำอย่างไรครับ แล้วก็มันมีข้อดียังไงบ้างครับ ในการเวนคืนกรมธรรม์ครับ การเวนคืนกรมธรรม์ครับ ก็คือว่ากรมธรรม์ของเราครับ รู้สึกว่าเราครับไม่ได้ใช้รถแล้วครับ หรือว่าขายรถออกไปครับ กรมธรรม์นั้นก็เลยขอยกเลิกครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ายกเลิกครับ ความคุ้มครองนะครับ จะถือว่าเป็นสิ้นสุดครับ และเงินที่คืนกรมธรรม์เนี่ยคือการเรียกเวนคืนกรมธรรม์เนี่ยครับจะไม่ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะถือว่ามีความคุ้มครองไปแล้วครับ ข้อดีของมันครับ นอกจากที่เราจะได้รับเงินสดแล้วครับ ก็คือว่าสองก็คือว่าเราครับสามารถครับที่จะเปลี่ยนครับเงื่อนไขของประกันประเภทหนึ่งได้ครับ อาจจะใช้ครับเป็นประกันประเภทสองพิเศษหรือสามพิเศษครับ เพื่อให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเราครับ ที่นี้ครับเอกสารที่จะยกเลิกครับ เราก็โทรครับไปแจ้งกับบริษัทครับ กับบริษัทที่เราติดต่อไว้ครับ แล้วก็เตรียมเอกสารครับ ทั้งกรมธรรม์แล้วก็ใบเสร็จทุกอย่างครับ ที่เป็นตัวจริงครับ คืนให้กับบริษัทเขาหมดครับ สองก็คือว่าเราครับก็เขียนครับ เอกสารหลักฐานว่าประสงค์ขอยกเลิกในบัตรประชาชนครับ เนื่องจากสาเหตุอะไรครับ เพื่อให้เขาทราบครับ สามก็คือว่าเราครับก็ส่งตัวครับ สมุดเล่มบัญชีครับที่เป็นชื่อของกรมธรรม์ครับ เพื่อให้เขาครับจะได้ครับนำเงินคืนครับ เมื่อเอกสารครบถูกต้องครับ ภายในครับ สิบสี่ วันครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับ พิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ